หญิงสาววัย ยี่สิบหก ปีเธอหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย แม่ของเธอยอมสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อออกตามหาลูกสาวของเธอทุกๆที่ แม่ของหญิงสาวผู้นี้ยังได้โทรศัพท์ไปที่สถานีตำรวจด้วย แต่กลับไม่มีความคืบหน้าใดๆ ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจไปหาผู้ที่มีสัมผัสพิเศษ แล้วคนคนนั้นก็รู้ว่าลูกสาวของเธอนั้นอยู่ที่ไหน สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่นี่คือบาปภายใต้แสงตะวันฤดูร้อนของปี สองพัน เป็นปีที่คริสเตียนวัย ยี่สิบ ปีได้กลายเป็นคุณแม่อย่างเต็มตัว แม้ว่าเธอจะตั้งท้องด้วยความผิดพลาด ทั้งยังถูกพักการเรียนด้วย แต่เธอก็ดีใจมากที่ได้คลอดลูกของเธอคนนี้ออกมา และเธอก็ได้ตั้งชื่อลูกสาวคนนี้ของเธอว่า เฮลี่ หลังจากคลอดลูกแล้ว คริสเตนได้ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับแม่ของเธอที่รัฐเดลาแวร์ ทั้งนี้ก็เพื่อสะดวกในการดูแลลูกแม่ของเธอมีชื่อว่านางลิน เธอยินดีให้พวกเขามาอยู่ด้วย เมื่อเธอได้เห็นเจมส์ลูกเขยของเธอตั้งใจทำงาน อีกทั้งคริสเตนก็ดูแลลูกของตนอย่างเต็มที่ด้วย จึงทำให้นางลินรู้สึกสุขใจเป็นอย่างมาก มีอยู่วันหนึ่ง ทางโรงพยาบาลได้โทรศัพท์มาแจ้งกับคริสเตนว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับเจมส์ เขาพลัดตกลงมาจากหลังคาในเขตก่อสร้างที่เขาทำงาน ซึ่งตอนนี้ก็ปลอดภัยดีแล้วแต่ผลเอ็กซเรย์กลับพบว่าบริเวณกระดูกด้านหลังของเขานั้นมีจุดจุดหนึ่ง เมื่อได้รับแจ้งดังนั้นแล้ว คริสเตนกับลูกสาวและแม่ของเธอก็รีบมาที่โรงพยาบาลทันที เวลานั้นเจมส์ที่นอนอยู่บนเตียงอย่างไร้ความช่วยเหลือ ก็มองมาที่สมาชิกในครอบครัวของเขา จากนั้นคริสเตนก็พูดกับเขาว่า ตัวเองต้องเข้มแข็งไว้นะ เราจะอยู่กับเธอตลอดไป จากนั้นเจมส์ก็ต่อสู้กับโรคร้ายมาโดยตลอด แต่ในที่สุดโรคมะเร็งก็ได้ฆ่าชีวิตของเขาไป หลังจากที่เจมส์เสียชีวิตลง โลกของคริสเตนก็ได้พังทลายลง เธอขังตัวเองอยู่แต่ในห้อง จากนั้นก็เขียนบันทึกเรื่องราวต่างๆในอดีต เวลาผ่านไปไม่กี่วัน ฮอล เพื่อนชายของคริสเตนได้มาเยี่ยมเธอที่บ้าน เขามีความหวังที่ว่าจะให้คุณแม่สาวสวยคนนี้กลับมายืนหยัดได้อีกครั้งเขาจึงวาดภาพด้วยดินสอสีให้เธอดูอย่างเงียบๆ โดยที่เขาไม่ได้ส่งเสียงใดๆมากนัก เขาต้องการให้ความเงียบอยู่เป็นเพื่อนกับเธอ เขาเป็นห่วงคริสเตนมาก และอยากจะให้เธอค่อยๆเดินออกมาจากความเจ็บปวดนี้ ดังนั้นฮอลจึงพาคริสเตนไปเที่ยวตามที่ต่างๆ เช่น ทุ่งนา ลำธาร ภูเขาและเมืองต่างๆ ซึ่งระหว่างที่ทั้งคู่ออกไปเที่ยวด้วยกันนั้น คริสเตนก็ได้กำลังสร้างโลกใบใหม่ของเธอขึ้นมาในวันนั้น ฮอลพาคริสเตนไปเที่ยวที่เมืองวูสเตอร์ในรัฐแมริแลนด์ แล้วทั้งสองก็ได้พบกับเทีย จากนั้นไม่นาน คริสเตนกับเทียก็กลายเป็นเพื่อนสนิทกัน เทีย เธอเป็นคนร่าเริงและมองโลกในแง่ดี ดังนั้นเมื่อใครได้อยู่ใกล้ๆเธอก็จะรู้สึกได้ถึงความผ่อนคลาย เทียชอบคริสเตนมาก เธอบอกกับคริสเตนว่าเธอกับแจ็คสันแฟนของเธอชอบจัดงานรอบกองไฟในฟาร์มที่บ้านของตนด้วยกันสองคนเป็นประจำ แล้วเธอก็อยากให้คริสเตนไปเที่ยวที่นั่นบ่อยๆด้วย ความห่วงใยที่ฮอลมีให้กับคริสเตนนั้นทำให้เธอกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้อีกครั้ง ขณะเดียวกันคริสเตนก็เริ่มหลงรักฮอลเขาแล้ว ทั้งคู่แต่งงานกันในปี สองพันสาม ในปีนั้นเองคริสเตนได้คลอดลูกชายคนแรกให้กับฮอล จากนั้นสองปีเธอก็คลอดลูกชายคนที่สอง เมื่อรวมกับลูกสาวที่เกิดจากสามีคนก่อนของคริสเตนด้วยแล้วนั้นทำให้ครอบครัวของพวกเขามีสมาชิกด้วยกันห้าคน ทุกคนต่างใช้ชีวิตด้วยกันอย่างมีความสุข เมื่อเวลาผ่านไป ฮอลและคริสเตนต้องเลี้ยงดูลูกถึงสามคน ภาระค่าใช้จ่ายที่หนักอึ้งก็ทำให้ทั้งคู่ยิ่งเครียดและยิ่งกดดัน ฮอลกังวลใจมาก เขาจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้ครอบครัวอยู่รอด แต่ความจริงที่เกิดขึ้นกลับแย่ลงไม่เป็นอย่างที่ใจของเขาคิด เขาเริ่มปัดภาระหน้าที่ของตนถึงขนาดไม่ยอมดูแลลูกๆ ไม่เอาใจใส่ครอบครัวเหมือนอย่างเคย แล้วเขาก็ไม่สนใจความรู้สึกของคริสเตนด้วย จนกระทั่งปี สองพันเจ็ด คริสเตนตัดสินใจพาลูกๆย้ายกลับไปอยู่บ้านแม่ นางลินแม่ของเธอต้อนรับเธอและลูกๆเป็นอย่างดี นี่ก็เป็นเพราะว่าครั้งนี้เธออยากให้ลูกสาวกับฮอค่อยๆเลิกรากัน ในความเป็นแม่แล้ว เธอคิดว่าฮอเป็นผู้ชายที่เลว เขาไม่มีสิทธิ์ที่เป็นพ่อของลูกอีกต่อไป แต่คริสเตนก็ยังไม่ได้ตอบอะไร ปกติแล้วในวันจันทร์ถึงวันศุกร์เธอกับลูกจะอยู่บ้านแม่ แต่วันเสาร์อาทิตย์เธอจะพาลูกๆกลับไปอยู่กับฮอ เป็นเพราะว่าเธออยากให้ฮอกลับตัวใหม่ เพื่อลูกๆ เพื่อครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันเจ็ด คริสเตนทะเลาะกับฮอยกใหญ่ เธอโกรธมาก จากนั้นเธอจึงย้ายกลับไปอยู่บ้านแม่ นางลินจึงใช้โอกาสนี้แนะนำให้คริสเตนรีบหย่ากับฮอซะ แต่คริสเตนก็ยังไม่ยอมหย่า หลังจากที่เธอกับแม่มีปากเสียงกัน เธอได้พาลูกๆออกไปจากบ้าน ในตอนนั้นเธอไม่ได้คิดอะไร ก็เลยลองโทรศัพท์ไปหาเทีย เพื่อขออยู่ที่บ้านของเทียสักระยะ เทียยินดีมากและเธอก็ตอบตกลงว่า เธอจะไม่บอกให้ฮอรู้เด็ดขาดว่าคริสเตนกับลูกๆอยู่ที่บ้านของเธอ ขณะที่คริสเตนอยู่บ้านของเทียนั้น เธอได้รู้จักกับฮาเดอร์ น้องชายทางฝั่งแม่ของเทีย ที่ทะเลาะกับพ่อแม่แล้วเขาก็รับไม่ได้ สุดท้ายเขาจึงย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของเทียที่เป็นพี่สาวทางฝั่งแม่ แม้ว่าฮาเดอร์จะอายุน้อยกว่าคริสเตนหลายปี แต่ทั้งคู่ก็มีปัญหาเดียวกันนั่นก็คือไม่มีที่พักอาศัย ทั้งสองจึงได้ระบายความในใจต่อกัน ไม่กี่วันต่อมาคริสเตนได้โทรศัพท์ไปหาแม่ เธอบอกกับแม่ว่าเธอรู้แล้วว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไร นางลินเชื่อใจว่าลูกสาวต้องเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ใครจะรู้ล่ะว่านี่จะเป็นการคุยกันครั้งสุดท้ายระหว่างเธอกับลูกสาวของเธอ หลังจากนั้นเป็นเวลาสองวันก็คือวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน นางลินได้รับข่าวร้ายจากแจ็คสันแฟนของเทียว่าคริสเตนได้หายตัวไป พวกเขาออกตามหาเธอจนทั่วฟาร์มเป็นเวลานานแต่ก็ไม่พบ พบก็แต่จดหมายที่คริสเตนเขียนทิ้งไว้ในห้อง แล้วก็ไม่มีเบาะแสอื่นๆอีกเลย เมื่อนางลินได้ยินดังนั้น เธอก็รีบไปที่ฟาร์มของญาติ ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของเธอประมาณ เจ็ดสิบห้า ไมล์ เธอให้ญาติๆมารับหลานๆกลับไป แล้วตัวเธอก็ออกตามหาลูกสาวในฟาร์มอันกว้างใหญ่ เธอหาอยู่นานจนกระทั่งพบรถของคริสเตนจอดอยู่ เมื่อตำรวจมาถึง เทียก็ให้ข้อการว่าเธออาจจะเป็นคนสุดท้ายที่เห็นคริสเตน เพราะว่าตอนเช้าเธอได้พูดคุยอยู่กับคริสเตน จากนั้นประมาณบ่ายสองโมง เธอก็ออกไปทำธุระข้างนอก จากนั้นไม่กี่ชั่วโมง พอเธอกลับมาก็ไม่เห็นคริสเตนแล้ว เธอได้สอบถามที่แฟนและน้องชายฝั่งแม่ของเธอ แต่พวกเขาก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงใดๆ ซึ่งก่อนที่คริสเตนจะหายไปนั้น เธอก็ดูปกติดีทุกอย่าง เทียพาตำรวจไปตรวจสอบในบ้าน แต่ก็ไม่พบเบาะแสใดๆเลย เทียบอกว่าปกติแล้วคริสเตนจะไม่ปล่อยลูกของเธอทิ้งไว้แล้วตัวเองออกไปไหนต่อไหนแน่ๆ ดังนั้นเธอจึงแนะนำให้ทางตำรวจไปสอบถามที่ฮอสามีของคริสเตนดู นางลินผู้เป็นแม่บอกว่าระยะหลังมานี้ฮอบังคับให้คริสเตนทำตามคำสั่งเขา แล้วก็ห้ามไม่ให้คริสเตนขัดคำสั่งด้วย นางลินยังบอกอีกว่าเมื่อสองอาทิตย์ก่อนทั้งคู่ทะเลาะกันยกใหญ่ คริสเตนจึงย้ายกลับมาอยู่ที่บ้านกับเธอ ตอนนั้นเธอสังเกตเห็นว่าบนใบหน้าของลูกสาวมีรอยฟกช้ำ แต่หลังจากที่ตำรวจได้พูดคุยกับฮอลแล้ว ฮอลบรรยายความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคริสเตนออกมาไม่เหมือนที่ทุกคนพูดเลย เขาบอกว่าเรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป เมื่อคืนวานนี้ก่อนที่คริสเตนจะหายตัวไป คริสเตนยังโทรศัพท์ไปหาเขาอยู่เลย ซึ่งทั้งสองก็พูดคุยกันดี แล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดีขึ้นด้วย หลังจากพูดคุยกัน ทั้งคู่ตกลงจะเริ่มต้นกันใหม่ คริสเตนเอ่ยถึงที่อยู่ของตนกับลูกให้ฮอฟัง ซึ่งฮอเองก็บอกว่าตอนนี้จะไปรับพวกเขากลับบ้าน แต่คริสเตนพูดว่านี่ก็ดึกมากแล้ว พรุ่งนี้ค่อยมารับก็แล้วกัน ซึ่งฮอก็เตรียมที่จะไปรับพวกเขาหลังเลิกงานของในวันพรุ่งนี้ แต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ในตอนนั้นฮอได้หยิบสมุดบันทึกของคริสเตนติดมาด้วย เขาบอกว่าคริสเตนทำสมุดเล่มนี้หล่นไว้ ก่อนที่เธอจะออกจากบ้านไป ตอนนี้เองในมือของตำรวจมีเบาะแสสำคัญอยู่สองอย่างด้วยกัน นั่นก็คือ จดหมายที่คริสเตนเขียนไว้ที่พบในฟาร์ม และสมุดบันทึกที่ฮอเอาให้ตำรวจดู เมื่อตำรวจได้เปิดดูหลักฐานทั้งสองอย่างนี้ ก็พบว่าในจดหมายเขียนไว้ว่า ขอบใจเธอมากเลยนะเทีย ที่ให้ฉันกับลูกๆมาอาศัยอยู่ด้วย สำหรับพวกเราแล้วมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีเลยแหละ ทำให้ฉันมีความคิดใหม่ๆหลายอย่าง ส่วนในหน้าสุดท้ายของสมุดบันทึกที่ฮอเอามาให้ตำรวจดูนั้น กลับเป็นเบอร์โทรศัพท์สามหมายเลขด้วยกัน แล้วก็ไม่ใช่เบอร์โทรของเพื่อนด้วย แต่กลับเป็นเบอร์โทรของสถานสงเคราะห์ทั้งสามแห่ง ดังนั้นทางตำรวจจึงสันนิษฐานว่าที่คริสเตนหายตัวไป ก็อาจจะเป็นเพราะเธอมีความกดดันมาก จึงยอมทิ้งทุกอย่างไป ถ้าอย่างนี้แล้วเธอก็ไม่ได้หายตัวไปนี่ ในทางกลับกัน เธอยังทิ้งภาระหน้าที่ในการรับผิดชอบดูแลลูกๆของเธอไว้ด้วย เมื่อเป็นเช่นนี้ พนักงานฝ่ายปกครองจึงรีบทำเรื่องฟ้องร้อง จากนั้นทางศาลก็ออกหมายจับคริสเตนทันที เรื่องนี้ทำให้นางลินของคริสเตนโกรธมาก เพราะในความคิดของเธอแล้ว ลูกสาวของเธอจะไม่มีวันทิ้งลูกๆสุดที่รักของเธอไปอย่างแน่นอน และจดหมายที่คริสเตนเขียนไว้ให้กับเทียนั้น ก็เป็นแค่จดหมายขอบคุณเท่านั้น เธอเชื่อว่าลูกสาวของเธอต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ๆ ซึ่งการสันนิษฐานของทางเจ้าหน้าที่ต้องเกิดความผิดพลาดเป็นแน่ นางลินโต้แย้งกับทางตำรวจอยู่เป็นเวลานาน เธอเองรู้สึกว่าน่าจะเปล่าประโยชน์ ดังนั้นเธอจึงขยายการค้นหาลูกสาวด้วยตัวเธอเอง ทำแบบนี้เธอจะได้รู้ความจริงไปด้วย โดยสื่อต่างๆประจำท้องถิ่นต่างพากันประโคมข่าวนี้ ทำให้มีอาสาสมัครกว่า หนึ่งร้อย คนมาร่วมทีมช่วยเธอค้นหา โดยที่พวกเขาเริ่มการค้นหาจากจุดสุดท้ายที่คริสเตนปรากฏตัว นั่นก็คือในฟาร์ม พวกเขาช่วยกันค้นหาในทุกทิศทุกทาง เมื่อไปถึงตรงพุ่มในป่า พวกเขาไม่มีความชำนาญในป่าเลย จึงทำให้การค้นหาเป็นไปอย่างยากลำบาก สุดท้ายพวกเขาก็คว้าน้ำเหลวเมื่อไม่พบคริสเตน พี่สาวของนางลินก็ได้แนะนำให้เธอไปหาสองพี่น้องคู่หนึ่ง ที่เมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน พวกเธอเคยใช้ความสามารถพิเศษอย่างหนึ่ง ในการไขคดีที่ยังไม่สามารถปิดคดีได้มาแล้วหลายคดี สองพี่น้องคู่นี้ไม่ได้ต้องการให้นางลินให้ข้อมูลอะไรกับพวกเธอมากนัก ทั้งนี้ก็เพื่อไม่ให้กระทบต่อการสันนิษฐานของพวกเธอ พวกเธอขอแค่สร้อยคอของคริสเตนเพื่อเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาเท่านั้น จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ใช้สัมผัสที่หกของตนเพื่อลองเชื่อมต่อกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติ จากนั้นพวกเธอก็เอ่ยถึงรูปร่างหน้าตาของคริสเตน นางลินเมื่อได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกเครียดขึ้นมาทันที ทันใดนั้น พี่น้องผู้ที่มีสัมผัสพิเศษคู่นี้ก็ได้พูดถึงชื่อของเทียขึ้นมา หลังจากจบพิธีแล้ว ทั้งคู่ก็บอกกับนางลินว่าคริสเตนได้จากโลกนี้ไปแล้ว เธอบอกให้นางลินต้องไปหาความจริงกับคนที่ชื่อเทีย เธอรู้สึกรับไม่ได้กับคำพูดของพี่น้องคู่นี้ เพราะเทียเป็นเพื่อนที่คริสเตนไว้ใจมากที่สุดไม่ใช่เหรอ นางลินได้ลองโทรศัพท์ไปคุยกับเทีย แต่เทียกลับปฏิเสธที่จะพูดคุยถึงเรื่องนี้ การที่เธอเงียบก็ยิ่งเพิ่มความสงสัยให้กับนางลินมากขึ้น นางลินจึงหาอ่านข้อมูลต่างๆของเทียจากโซเชียล ซึ่งเธอได้ส่งอีเมลไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆของเทียผ่านทาง MySpace ที่เธอทำแบบนี้ก็เพราะว่าเธออยากได้ข่าวคราวต่างๆของลูกสาว ในที่สุดเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันแปด เป็นเวลาหลังจากเกิดคดีนี้ได้ครึ่งปี เพื่อนบางคนของเทียได้พูดอะไรบางอย่าง ข้อมูลต่างๆที่พวกเขาส่งมา เพื่อต้องการจะบอกเป็นในว่าคริสเตนถูกทำร้าย นางลินจึงนำหลักฐานเหล่านี้ไปให้กับตำรวจ เพื่อให้ทางตำรวจได้เริ่มตรวจสอบคดีใหม่อีกครั้ง จากนั้นทางตำรวจจะไปสอบถามเทียที่บ้าน แต่เทียกลับหนีไปแล้ว จากการตรวจสอบของตำรวจพบว่า หลังจากเกิดเหตุขึ้นกับคริสเตนได้ไม่นาน เทียกับแจ็คสันก็ไปยังรัฐเทนเนสซี ส่วนน้องชายทางฝั่งแม่ของเทียก็ย้ายไปอยู่ที่รัฐเท็กซัส เหตุการณ์ที่ทั้งสามคนออกไปอยู่ในที่ต่างๆอย่างกระทันหันแบบนี้ มันเป็นเรื่องบังเอิญจริงเหรอ เนื่องจากนางลินยังไม่มีหลักฐานที่จะหาว่าลูกสาวของเธอนั้นอยู่ที่ไหน นางลินจึงไปพบพี่น้องผู้ที่มีสัมผัสพิเศษอีกครั้ง และในครั้งนี้สองพี่น้องก็ได้ชี้แนะสิ่งที่น่าตกใจนั่นก็คือ ทั้งสองบอกว่าเรารู้สึกได้ว่ามีไฟลุกไหม้อย่างรุนแรง เราได้กลิ่นเหม็นไหม้ เมื่อนางลินได้ยินอย่างนั้นแล้ว เธอจึงเชื่อมโยงเรื่องราวได้ทันที นั่นก็คือแจ็คสันแฟนของเทียชอบจัดงานรอบกองไฟอยู่บ่อยๆ ดูเหมือนว่าเขาจะค่อนข้างหลงใหลในไฟเป็นอย่างมาก แล้วจะเป็นไปได้ไหมที่เขากับเทียจะสมรู้ร่วมคิดกัน แล้วเธอจะหาหลักฐานเพื่อเอาผิดคนร้ายได้ยังไงกัน เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบ นางลินได้รับจดหมายฉบับหนึ่งโดยบังเอิญ จากเรือนจำประจำรัฐเทนเนสซี โดยในจดหมายระบุว่าเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคริสเตน แล้วคนที่ลงนามจ่าหน้าซองจดหมายก็คือแจ็คสันแฟนหนุ่มของเทีย นางลินนำจดหมายฉบับนี้ไปส่งให้กับตำรวจ แล้วเหตุการณ์ก็มาถึงจุดเปลี่ยน ทางตำรวจสันนิษฐานว่าคริสเตนไม่ได้หนีออกจากบ้านไป แล้วในคืนนั้นทางตำรวจก็ได้ไปคุยกับแจ็คสันที่รัฐเทนเนสซีทันที แจ็คสันรู้ดีว่าเขาทำไฟไหม้บ้านของเพื่อน ดังนั้นเขาจึงถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา สิบห้า ปี แล้วเขาก็ต้องการผ่อนหนักให้เป็นเบา ด้วยการบอกความจริงกับตำรวจเรื่องคริสเตน ถ้าหากแจ็คสันซื่อสัตย์และบอกความจริง ทางตำรวจก็จะพิจารณาลดโทษให้เขา โดยมีข้อแม้ว่า หลังจากที่เขาให้การทั้งหมดแล้ว เขาต้องเข้าเครื่องจับเท็จด้วย เพื่อเป็นหลักฐานได้ว่าเขาไม่ใช่คนร้ายผู้บงการของคดีนี้ ถ้าหากผลไม่ผ่าน ทุกอย่างที่เขาเคยขอไว้ ก็จะเป็นโมฆะทันที แล้วแจ็คสันก็ตอบตกลง เขาบอกกับตำรวจว่าร่างของคริสเตนถูกฝังอยู่หลังโรงแรมเล็กๆแห่งหนึ่งในรัฐแมริแลนด์ เขาได้ให้แผนที่กับตำรวจไว้ด้วย แจ็คสันบอกว่าเขาเคยทำงานเป็นช่างซ่อมที่นั่น และเทียก็เป็นแม่บ้านอยู่ที่นั่นด้วย แล้วเขากับเทียก็พบรักกันที่นั่นด้วย เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบ หลังจากการตรวจสอบในหลายๆขั้นตอนที่ค่อนข้างซับซ้อน ในที่สุดทางตำรวจก็พบร่างของคริสเตน แต่เนื่องจากเวลาผ่านไปนาน จึงทำให้ทุกอย่างย่อยสลายไปหมด เหลือเพียงโครงกระดูกเท่านั้น ทางแพทย์นิติเวชได้นำซากฟันที่หลงเหลืออยู่ไปตรวจสอบ จากผลการตรวจสอบสามารถยืนยันได้ว่าเป็นร่างของคริสเตนจริง ในที่สุดเวลาผ่านไปสองปีครึ่ง ทางตำรวจก็สามารถขยายผลของคดีนี้ได้ แจ็คสันบอกกับตำรวจว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของฮาร์เดอร์ น้องชายทางฝั่งแม่ของเทีย เขาเป็นเด็กหนุ่มวัยรุ่น ยังไม่เคยมีความรักมาก่อน พอเขาเห็นคริสเตน เขาก็หลงรักเธออย่างหัวปักหัวปำ ในวันนั้นเขาเห็นคริสเตนกับฮาร์เดอร์กำลังถกเถียงกัน แจ็คสันเห็นคริสเตนมีอารมณ์ที่หวั่นไหว ดังนั้นเขาก็แค่อยากจะไปปลอบใจเธอเท่านั้น แต่เมื่อฮาร์เดอร์เห็นว่าเขากับคริสเตนกำลังมีความลับที่เปิดเผยไม่ได้ ดังนั้นฮาร์เดอร์ก็เกิดความอิจฉา จากนั้นเขาจึงใช้อุปกรณ์ที่มีลักษณะทื่อๆ ก่อเหตุอันน่าสลดนี้ขึ้นมา เมื่อแจ็คสันเห็นดังนั้นเขาก็ตกใจกลัว กลัวว่าตนจะมีเอี่ยวไปด้วย เขาจึงยอมช่วยฮาร์เดอร์ปกปิดเรื่องราวดังกล่าว เทียก็ร่วมด้วย สุดท้ายพวกเขาก็ช่วยกันขุดหลุมขนาดไม่ลึกมากที่หลังโรงแรมเล็กๆนั่น จากนั้นก็นำร่างของคริสเตนไปฝังไว้ แจ็คสันพยายามกลบเกลื่อนความผิดของตนด้วยการพูดว่าเขาทำอะไรบ้างในเหตุการณ์นั้น แต่จะเชื่อได้เหรอ เพราะผลจากเครื่องจับเท็จบอกว่าเขาพูดโกหก จากนั้นไม่นาน ตำรวจก็ไปหาฮาร์เดอร์ที่รัฐเท็กซัส ฮาร์เดอร์เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้กับตำรวจฟัง แต่เรื่องที่เขาเล่านั้นเป็นคนละเรื่องกับที่แจ็คสันเล่าเลย เขาบอกว่าเขาเห็นแจ็คสันกำลังล่วงละเมิดคริสเตน แต่เธอขัดขืน ซึ่งก่อนหน้านี้ฮาร์เดอร์ก็อยากเข้าไปสมทบด้วย แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เพราะแจ็คสันได้ลงมือทำร้ายเธอไปแล้ว ฮาร์เดอร์เห็นว่าแจ็คสันเป็นแฟนของพี่สาวทางฝั่งแม่ ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจที่จะช่วยแจ็คสันจัดการเรื่องนี้ ต่อมาเทียได้ให้การคล้ายๆกันกับแจ็คสัน โดยเทียยอมรับว่าตนมีส่วนร่วมในการก่อเหตุ แล้วเธอยังช่วยปกปิดความผิดให้กับชายทั้งสองด้วย เนื่องจากเธอกลัวความผิด ดังนั้นเธอจึงเลือกที่จะไปอยู่ในรัฐแมริแลนด์ แต่ตอนนั้นมีหลายคนเข้าใจว่าเธอจงใจที่จะช่วยแฟนหนุ่มของเธอ แล้วเวลาก็ผ่านไปสองปีครึ่ง เธอที่เลือกนิ่งเงียบคนนี้ก็ไม่ได้เสียใจต่อสิ่งที่เธอทำลงไปเลย หลังจากก่อเหตุ พวกเขาทั้งสามคนก็แยกกันไปคนละทาง เทียกับน้องชายทางฝั่งแม่ของเธอ อาจจะเกิดผิดใจอะไรกันขึ้นมา แล้วก็ไม่มีใครรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นวันนั้นกันแน่ ในที่สุดแจ็คสันกับเทียก็ได้บรรลุข้อตกลงของชั้นศาล โดยแจ็คสันสารภาพผิดจึงถูกศาลตัดสินจำคุกเป็นเวลา สามสิบ ปี เทียมีความผิดฐานร่วมกระทำความผิด จึงถูกศาลตัดสินจำคุกเป็นเวลา เจ็ด ปีครึ่ง ส่วนฮาร์เดอร์ให้การปฏิเสธข้อกล่าวหา เขาจึงถูกศาลตัดสินจำคุกเป็นเวลา สามสิบ ปีเช่นกัน แม่ผู้ไม่เคยยอมถอดใจเลย ในที่สุดสิ่งที่เธอทำมาทั้งหมดก็แลกมาซึ่งความเป็นธรรมให้กับลูกสาว นางลินดูแลหลานสามคนนี้เป็นอย่างดี เธอมองดูพวกเขาว่าเป็นชีวิตที่เหลืออยู่ของคริสเตนลูกสาวของตน เอาละค่ะ เรื่องราวของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว ที่นี่คือบาปภายใต้แสงตะวัน ขอบคุณที่รับชมค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ